อ่ะเวอร์ชันนี้ไม่มีการซักซ้อมใดๆนะครับ
ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เลยนะครับ ขอทุกคนเอาใจช่วยนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ หลับตานะครับผม
เดี๋ยวลืมหยอดตังก่อน
ถูกต้อง ใครอยากให้กระชาร้องครับ หยิบแบงค์ท่านขึ้นมาครับ 20 ถ้าไม่มีเดี๋ยว
หยิบตังขึ้นมาค่ะถ้าเราไม่เห็นตังเราไม่ร้อง
เราไล่กระชากลับเลยนะครับ
เราไม่ร้องค่ะ เราไม่ร้องพูดเลย
นะฮะ
พูดเลย ใครอยากฟังหยิบตังขึ้นมาก่อน
นะฮะ
ทำไมทุกคนนิ่งเหรอทำไมทุกคนนิ่ง
เฮ้ยคชาแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่มีใครแบบสนใจเราเลย
คืออะไร พี่โอซาก้าลุกขึ้นมาอีกแล้วค่ะ พี่โอซาก้า
เอาละครับ
บอกพี่บอกพี่คันก้น
โอเค
พี่บอกพี่ให้นั่นพี่โอซาก้าคาชาไปรับตังค์นั่นไงโอ้
โอซาก้ามา เอาให้ มา โอ้โหมา
ย
เพลงนี้มีมูลค่าอีก 1,000 บาทนะครับ
ชอบมากจริงๆ
ผมบอกได้เลยว่าวันนี้หมดตัว
เราก็ว่างั้นน่ะตู้ ATM อยู่ตรงนี้ไหมคะ
นะฮะ วันนี้ใครตั้งใจจะมาช็อปนะครับเจียดเงินสักนิดหนึ่งนะฮะ
หลายๆคนก็บอกว่าหมด ไปกับค่าบัตรมาดูไลฟ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่หมดสิซื้อไม่ทัน
<laughs>
เป็นแค่ลมพัดเป็นไปให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่ที่ยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้น จำไว้ในใจ อยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ ถ้าเธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉัน คือใคร ใครต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันไหนที่เธอไม่เหงา แม้ฉันรักเธอสักเท่าไร ว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง ของจริง โอ้ เพราะของปลอมๆอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉัน
พี่ครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผมร้องอยู่ดีๆเขาก็เงียบไปอะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราช่วยร้องเอาใหม่เอาใหม่
เอาไงนะ
take สอง
เนื
take สอง้
อมาว่าไงก่อนเนื้อว่าไงก่อนแค่ของปลอมๆเท่านั้น
บอกความอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้น
ใช้ทดแทนเท่านั้น
แววตาของเธอบอกฉัน
แววตาของเธอบอกฉัน
อ่ะ
รู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร
สำคัญที่สุด
โอเคนะโอเคนะโอเคนะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อยากกลับบ้านเลย
ร้องไห้เอาใหม่ take สอง take สองอ่ะ
5 4 3 2
เพราะของปลอมๆอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉัน ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ต้องแพ้คนอย่างเขา วันไหนที่เธอไม่เหงา แม้รักเธอสักเท่าไร เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ
แฟนคลับคนนี้นี่โอ้โห ผมอยากให้เห็นท่าซูมเข้าไปนี่จะรูจมูกกระชายอยู่แล้วเนี่ย คนเนี้ยเห็นไหมเนี่ย
เขาคุ้นเคยกันดี
เอาคุณให้กันดีอ่ะท่อนจบท่อนจบ
ประโยคสุดท้าย
ของ จริง
โอ้สุดยอดเลยครับคชา
ดีอ่ะ เป็นเวอร์ชันที่ดีมาก